สวัสดีค่ะอ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดี ครับผมปรีชาเตชะเหมิโยครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทนิราวิล พร็อพเพอร์ตี้ครับ
อ่าชาญชัยเตชะเหมพิญโยครับอ่าเป็นรองกรรมการเหมือนกันครับ
วันนี้ได้รับรางวัลเกี่ยวกับอะไรคะ
รางวัลเกี่ยวกับอ่า low rise category ครับเกี่ยวกับอ่าบ้านแนวราบครับ
แล้วก็เอ่อโครงการเนี้ยค่ะอยู่ที่ไหนแล้วก็จุดเด่นเป็นยังไงคะ
เนี่ยก็
อ่าโครงการอยู่ตรงคลองศรีวาภาสวัสดิ์ครับอ่าก็โครงการนี้มีจุดเด่นคือเราก่อสร้างแนวสไตล์ยุโรปโดยที่เรามีประตูชัยเป็นประตูทางเข้าประตูชัยของฝรั่งเศสแล้วก็ในส่วนของสิ่งแวดล้อมรูปแบบบ้านนิติบุคคลก็เป็นโซนยุโรปหมดเลยครับ
ที่
ค่ะมีมีกี่หลังคาเรือนแล้วตอนนี้การตลาดเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังคาเรือนครับ การตลาดนี่ขายได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ของโครงการเราเราจะเน้นเป็นเรื่องอ่า low carbon environment เป็นหลักด้วยครับโครงการนี้ ทำให้บอกว่าเราเข้าร่วมกับอ่าทางธนาคารเกียรตินาคินเพื่อลดปริมาณคาร์บอนในการก่อสร้างด้วยครับ
แล้วก็รางวัลทรงเกียรติวันนี้ค่ะอยากให้เชิญชวนหรือว่าแนะนำให้คนเข้ามาประกวด รางวัลเนี้ยค่ะ
อ่าก็ครับขอเชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านนะครับได้เข้าร่วมโครงการนี้เพราะว่า โครงอ่าเรียกว่างานงานนี้เป็นงานที่ดีมากที่ผู้ประกอบการดีเด่นทั้งประเทศที่เข้าร่วมแล้วก็ได้พบปะกันครับ
นอกจากได้พบปะแล้วเรายังต้องพัฒนาฝีมือเพื่อเข้าร่วมโครงเพื่อรับรางวัลในปีต่อไปด้วยครับ
ยินดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ